โอ้ยพ่อเปาบอกว่าป่อนทั้งหลังโลกประจำครับ
แม่น
ทรงตัวไม่อยู่แล้วพ่อ
เก็บทรงบ่อยู่ สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องปอตามติดชีวิตช้างนะครับ วันนี้ มา อาบน้ำเสร็จแล้วก็ย่างเลาะวันจะเข้าไว้สัน ย่างเลาะกันเนาะพ่อ ย่างเลาะจะเข้ากัน ไปทางไหนต่อเนาะนี่ ไปแล้ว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 ดู ยืนนิ่งครับยืนนิ่ง หาที่ไปอยู่ครับตอนนี้ กำลังหาที่ไปอยู่ จะไปใส่เนาะยืนอยู่สิบัดนี้ เอา สิไปทางไหนเนาะบัดนี้ ดูครับ ยืนนิ่งอ่ะ ยังไม่ไปไหนเลย ช้างอ้วน ไปแล้ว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  เดินสำรวจบ้านครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยกองดินผมครับกองดินผมพ่อ เอา เอ้ยเห็นอย่างน้อยบัดนี้ ตกมันแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะเฮ้ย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  เฮ้ย ตกมันครับตกมัน เอา เอ้ย ตกมันแล้วเอ้ย เฮ้ยโอ้โหสนุกครับ สนุกมากสนุกมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ คักขนาด คึกแห้ง ฮึบโอ้ยคักเยอะเอ้ย เฮ้ย เอา
ไอติม
เฮ้ยเฮ้ย
ของแถมมาแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอติมของแถมมาแล้ว
กำลังนอนมวนอยู่ครับกำลังมวนอยู่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอติมของแถมมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ผมกำลังนอนอยู่ครับพุ่นเย็บเลยมั้งเย็บ
ไอติมของแถมมาแล้วมิ่ง
เฮ้ยเย็บเลยมั้งเย็บเย็บ
มิ่ง
เนี่ย เอ้ย เบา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  เอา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 อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ยหนมผมมา เฮ้ย ไปแล้ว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 เฮ้ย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 เลียนตามแล้วเอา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 หนมหนมหนม เฮ้ยเนาะ
ขอบคุณขนมครกจากแม่นิสานะคะ
เออขอบคุณครับตัวแตกใช่เนาะครับแห้งไหล
หนึ่งนี่ก็ของว่า
ไป
เจ๊ก็บอกตาม
ขอบคุณขนมครกนะครับจากแม่นิสารัตน์นะครับผม ขนมครกหวานๆมิงบอกแซ่บครับ
ได้มาเยอะอยู่ตอนนี้เหลือ2 กล่อง
เหลือ2 กล่องโอ้กินหลายเดี๋ยววะ ชื่อวันดิ ไปแล้ว
เดี๋ยวจะให้พ่อปอป้อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โยนขี้ดินใส่ขวาเซไปพุ่นนะ
ให้พ่อปอป้อน
เอาถือ ตัวมอมแมมมากเลย
ขึ้นที่ทั้งต้นใหม่เลยเจ้า
บอกป้อนแบบป้อนดีๆลูกว่าจำบอก
<laughs>
เดี๋ยวผม ป้อนดีๆลูกไม่จำนะครับเราต้องขึ้นไปป้อนบนต้นไม้
ตามตามตาม <laughs> ลงมาเอาขนมโคกผมลงมาพ่อเปา
นิ่งนิ่ง
คือว่าไปขึ้นต้นนั้น
นิ่ง เขาต้องไปป้อนดีๆลูกไม่จำ มามา เร็วเร็วเร็ว
มากินก็ได้ มากินก็ได้พ่อผมเล่นไส้ดีกว่าเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
มา
<laughs> ป้อนมาป้อนผมป้อนผมเอ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วเอ้ย
มานิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง
โอ
นิ่งสร้าง้นิ่งสร้าง
ย พ่อปอบอกว่าป้อนทั้งหลังโลกประจำครับ
แมนดีหอยไปทั้งผีก่อนแล้ว
ต้องขึ้นไปป้อนทั้งต้นไม้
แม่ เอา
ต้องขึ้นไปป้อนบนต้นไม้นะคะโลกถึงจะจำนะ
บัวจำนี่ละ บัว
เดี๋ยวผมจะตามขึ้นไปเลยป้าโอ้ย
บัว บัว มาแล้ว
ลงมาพ่อเปาลงมา
มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวผมจะขึ้นตามไปนะ
บัว
ช้างอ้วน
มาแล้ว
ช้างอ้วนนะ
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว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 ไปใส่ไปใส่เนาะไปใส่เนาะเฮ้ยเฮ้ย ไอติมไอติมครับไอติม ไอติมของแท้ ไอติมของแท้ ปุ่นน่ะปุ่นน่ะโอ้โห นี่พ่อเป๋าเด้อพ่อเป๋าพ่อเป๋าเด้อ ผมจะกินไอติม <laughs> ผมจะกินไอติมเองวะ อ๋อติดตามด้วยไอติมด้วยนี่ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย งั้นพ่อเปาได้นี่
เดี๋ยวมาสู่กัน แป๊บนึง มาไปก่อน
มิ่งเอาถึงไงนั่นน่ะ เป่าป้อนผมให้หมดเนี่ยโอ๊ย
เดี๋ยวมาสู่กันแป๊บนึง
เอาไปป้อนแม่น้ำ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ก็หิวเนาะ มันแสบไหมพ่อ
เดี๋ยวมันนี่ก่อน อยู่ซื่อๆ อุ้ย ว้า อยู่ซื่อๆก่อนอุ้ย มัดนี่ก่อนไหม
ไปแล้วไปแล้ว ไอติมไอติมหนีเรา ไอติมของแท้ ไปแล้ว กินขนมครกกันมิ่งกินขนมครกกัน
นั่งลงนั่งลง
ไอติมมันเย็นแขวลูก
นั่งลง
ไอติมมันเย็นแขวโอ้
นั่งลงนี่ โอ้
ย
ย นั่งลง ไปเพียงลง
สั่งง่ายครับสั่งง่าย สั่งง่ายมากเลย สั่งง่ายครับ นั่งสิละพ่อเปา
โอ้คุณแม่เนี่ย
จะไปปีนต้นไม้ทำไม
ตายแล้ว
<laughs>
มาตายแล้ว
คุณแม่โมโห <laughs> โอ้โหนี่แหละนี่แหละครับพ่อนี่แหละแบบนี้แหละครับพ่อแบบนี้แหละ บอยอย่าให้ผมนอนหอ
เอาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตึง <laughs> โอ้ย คักขนาด <laughs> นอนมีคนป้อนนะคะ
ตีมาแล้ว ตีมาแล้ว
<laughs> คุณแม่โมโห
ตีมาแล้ว ตีมาแล้ว โอ้ยที่มันตับขาคนมันหนัก กินหาดปากขาดีอยู่
ขนมครกครับ ขนมแคะเอ้ยขนมครกครับแซ่บๆอร่อยมากเลยครับ
กินหาดปากอยู่ ว่านะ โอ้
ขอบคุณแม่นิสารัตน์นะครับ
ย ตามมา ตามมา โอ้โอ้ โอ้นั่งลง นั่งลงดิ
ขั้น
เอา โอ้ลมเถอะเนาะโอ้
<laughs> ทรงตัวไม่อยู่แล้วพ่อ
เก็บทรงมาอยู่ โอ้ย
<laughs> ถูกใจต้ามิ่งมากเลยนะคะขนมครกนี่โอ้โห
เอา
มึงพุ่งไหม ดูพุงสิคะ โอ้ย ผู้บ่าวหยังมาอ้วนแท้ผู้สาวสิมักบ่ล่ะ เมื่ออ้วนตัวปูตัวปูแบบนี้ ผู้สาวเห็นผู้สาวสิมักบ่ล่ะมิ่ง สาวจะชอบไหมนี่อ้วนตัวปูแบบเนี้ย
นอนกินแบบฟินๆเลยว่ะ มา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ โอ้